ทำนายฝัน ฝันว่าได้ทำกับข้าว ช่วงนี้จะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงของชีวิต เป็นช่วงของดวงที่ตกและมารผจญ ไม่ควรเดินทางตอนกลางคืนคนเดียวหากไม่จำเป็น หลีกเลี่ยงการไปงานศพ ระวังการเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาล มีเกณฑ์จะได้รับโชคจากคนผิวขาว จะนำโชคลาภมาให้ คนภายในบ้านอาจจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้ การเงินมีโอกาสเกิดปัญหาเงินขาดมือได้อยู่ตลอดเวลา ให้ระมัดระวังการใช้เงินให้ดี เพราะการใช้จ่ายของคุณเองและอารมณ์ที่ร้อน อาจจะทำให้เสียเงินกองโตได้ ความรัก ทายว่าชอบใครรักใครก็ให้ลุยได้เลย เพราะช่วงนี้มีโอกาสที่จะสมหวัง เลขมงคล ห้าศูนย์ หกเก้า เจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หกเจ็ด ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ